มาครับเพื่อนๆมาต่อกันที่เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองของรัชกาลที่เก้าก่อนที่จะหลงทิศหลงทางไปกันใหญ่ตอนนี้มีหลายๆมีเพจที่ทำขึ้นมาแบบ เพจปลอมนะครับเพื่อนๆที่ทำขึ้นมาแล้วก็ ใช้จุดที่เป็นจุดอ่อนของนักสะสมเนี่ย นะครับในการที่จะรับเช่ารับอะไรต่างๆเนี่ย มาประเมินราคาให้ที่แบบเกินจริงแล้วเป็นเหรียญที่แบบ ไม่ได้มีความนิยมเลยนะครับทำให้หลายๆท่านอาจจะตกเป็นเป้าหมายได้ผมก็จะบอกย้ำตรงนี้ เลยนะครับเพจที่รับเช่าจริงมีนะครับเพื่อนๆเราต้องศึกษาหนึ่งผู้ติดตาม เพจเขาตั้งมานานหรือยังมีผู้ติดตามไหมหน้าเพจเขาเป็นยังไงเราต้องตรวจสอบนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ เช่าหาต่างๆนะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมจะบอกต่อไปนี้คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบสองกับปีสี่สิบสี่นะครับคือปีที่ผลิตน้อยนะครับผมจำไม่แม่นว่าสร้าง สองพัน เหรียญหรือ สามพัน เหรียญ นะครับแต่มีแค่สองปีนี้เท่านั้นนะครับยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองนะครับย้ำยี่สิบห้าสตางค์ทองเหลืองมีแค่สองปีนี้เท่านั้นนะครับที่นิยมเล่นหา นะครับที่มีราคา ติดท็อปนะครับคือปีสี่สองและปีสี่สี่ก็คือหลักพันเช่าหากันหลักพัน นะครับมีแค่สองปีนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆนอกเหนือจากนั้นยังไม่นิยมนะครับ ย้ำเลยว่ายังไม่นิยมเนี่ยยี่สิบห้าสตางค์แบบนี้นะครับ ทองเหลืองแบบนี้ธรรมดาเนี่ยหลังนี่แหละ หลังพระธาตุแบบนี้แหละคือที่เช่าหากันมีแค่ปีสี่สองและปีสี่สี่เท่านั้นปีอื่นไม่มีการเช่าหานะครับเพื่อนๆย้ำนะครับปีอื่นไม่มีการเช่าหา แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือผมคัดข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้เข้าใจในการสะสมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อนๆถ้า ถ้ามันเป็นของที่มีมูลค่าหรือว่าเป็นของที่มีความต้องการในตลาด เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆเชื่อเถอะว่า ตามเพจตามอะไรใหญ่ๆเขาไม่มีทางปล่อยให้หลุดมือหรอกนะครับเว้นแต่ว่าพี่จะ พี่ๆจะเปิดราคาที่มันอยู่นอกจักรวาลจนเกินไปแค่นั้นเองนะครับของทุกอย่างมันมีมันมีการเช่าหากันเป็นบรรทัดฐานนะครับว่ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมอ่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่า ต้องอายุเป็นแบบร้อยปีเนี่ยเก็บมาเป็นร้อยปีแล้วอะไรประมาณแบบนี้ไม่ใช่นะครับผม ของบางอย่างมีอายุเป็นร้อยปีแต่ก็ไม่มีความนิยมในการสะสมก็มีนะครับหนึ่งด้วยจำนวนการสร้างที่เยอะนะครับ ทุกบ้านมีอะไรแบบนี้คือมันมันมันไม่ใช่สิ่งที่ มันไม่มันไม่สอดคล้องกันกับความเป็นจริงนะครับผมอ่าใช้คำง่ายๆดีกว่านะครับเพื่อนๆผมก็เลยจะบอกว่าถ้าเพื่อนๆจะสะสม เหรียญที่ระลึก เราต้องศึกษานะครับมันก็จะมีกลุ่มต่างๆให้เราได้ศึกษา หาความรู้กันนะครับเพราะฉะนั้นศึกษาก่อนสะสมนะครับผมนี่คือวลีที่ผมขอฝากไว้ในวันนี้ครับอย่าลืมศึกษาก่อนสะสมนะครับ